เช้านี้มื้อนี้ มาหากาบไม้แต่เช้า ฝุ่นยายลอย พี่ ฝุ่น โอ้ย นี่ครับอู้ นี่ออกมาแล้วนี่ เป็นกาเป็นกาบเลย ป่านนี้ห้องให้เพื่อนๆที่ป่าน กับเมื่อกับเมื่ออยู่ติ วิธีเอากาบใหม่ครับตรง เออ เบื้องหลังการ ทำปูนแหละครับนี่ ปูนเขียวกินหมากครับนี่ ต้องมาหากาบใหม่แบบนี้แหล้วครับ อุ๊บ
อืมจะสิเอาไปละ เนาะ
นี่ครับ
ต้องให้ขี้เรามันเบรกซอย แล้วเนี่ยน้าหนาหนาอยู่
วันไหนมาหลักพื้นเขาเด้อครับมาเอาแตกาบใหม่เด้อ พื้นเขาอยู่ในไห้เขาก็ลำบากอยู่นี่
เป็นหยังกับขึ้นหน่อยเขาว่า ขนาดตอนนี้เขายังบอกมาจะเถื่อนนกราบ ไม่ อาดีค่ะ
มันสีให้แน่มันแกะง่ายมันอันด้นหลายปี ใหม่ๆที่แกะบ่ออกก็คือ
เขามาฟังไหลจะวางหัน
เอาไปหั่นมัน
ทางไปบ่
บ่มันมีทางมา มันมีทางมา
ทางอันนั้น
อาชีพนี่ครับลำบากครับพี่น้อง ต้องมาหากาบไม้หา หอยตามหอยตามคลองงมครับ เอาเปลือกมัน หอยกาบ หอยหยังก็ได้ครับบ่ได้แต่พวกหอยจูบหอยโข่งหอยเชอรี่ครับมันบ้าง มาเห็ดปูนกินหมากครับ สู่คนมาหลับไปบ่ได้ครับ ขายอย่างเดียว อยู่เบื้องหลังนี่เมื่อยครับ จะเสียเงินเขาเทละบาท ตะกี้ก็ใส่วี่ใส่เผา แกบ แกบก็หายาก แต่หากบ่เวลาเขี่ยวเวลาหยังก็บ่ สู่เผาครับปูนมัน เอากาไม้เผานี่มันสิ ดีกว่า นะครับหลาย พี่น้องครับ เอากลับมาอีกรอบนึงครับนี่เต็มรถ เอาไปเอาไปเก็บก่อนแล้วมาเอาอีกรอบครับ จากบ้านไปก็สามโลกว่าสี่โลพุ่นแล้วครับ ไปกลับก็แปดเก้าโล
น้ำเตรียมมีแห้งเลย ของนอกกา มันคนกลางก็มันเดือด ธนาคารเข้าไปแล้วหัว
นี่ครับ ผลรอบสองเลยพี่น้อง นี่เอาออกมาแล้วล่ะครับนี่เดี๋ยวคนกลับบ้านแล้วครับ
ลูกจังสี่เขาเฮ็ดได้เบิดทุกคน ใหญ่มาก
คนกลับบ้านรอบสอง
เขามันเห็ดสูงขึ้นเขาคือย่าเขาอื่น เขาเอง เขาหยังเนาะ กินแล้วก็นอนเนาะ ก็นอนก็กอมแล้วเรา
พี่น้องครับ รอบสามครับ ถึงหมองถึงบอลแล้วครับขนจาก ปลามา รอบสามก็เอาลงได้เกือบครึ่งแล้วครับ รอบนี้ก็สุดท้ายแล้วพี่น้องเบิดแล้วครับ ก็มากองไว้สวนเลยครับอีกรถหนึ่งก็ไปไว้อยู่บ้าน ก็ อาชีพ เผาปูนกินหมากครับเขี่ยวหมากบ้านเฮานี่แหละครับ ก็ คุณแม่กาแหละครับ เพิ่นเผา เขาไปเอาซอยเพิ่น นี่ครับ เดี๋ยวสิมาเห็ดหลังคาหมองนี้ครับ คูนดินขึ้นจังน้อยเอาไว้เผาครับ ครับคลิปนี้นะซัก ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ตอนเผาตอนใดก็สิมาถ่ายเบิ่งอีกทีนึงครับ ก็เคยลงคลิปไปแล้วครับ หลายเดือนแล้วครับปีที่แล้วพุ่นแหละ ครับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ขั้นตอน เผาปูน เริ่มจากหาไม้ก่อนครับกาบไม้ กาบไม้ยังก็ได้ครับติดดีสุดคือกาบไม้ตาด กับไม้ย่างครับ หรือว่าไม้สะแบงนี่นะครับภาษาไทยเพิ่นเอิ้นเนาะไม้ตาดกับไม้ไม้สะแบงนี่นะครับ มันหนาครับนี่ มันเผาแล้วมัน ไหม้บอกหอยดีครับ บอกหอยก็ ขาวดี ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ